สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะ มากางเต็นท์นะครับ พอดี เราซื้ออุปกรณ์มาใหม่นะครับเป็นเต็นท์ของ Decathlon นะครับ รุ่น Fresh and Black นะครับ ขนาด นอน 2 คนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มากาง กาวชีตกันก่อนนะครับนี่ กระเป๋าหล่น <laughs> เรามากาง นะครับกาวชีตกันก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเต็นท์ของเราแล้วครับ ตัวนี้ซื้อมาใหม่เลยนะฮะมาลอง ทดสอบ กันฝนนะฮะรุ่นนะครับ Fresh and Black นะครับ Fresh Black นะครับ ขนาดนอนได้2คนนะครับ น้ำหนักประมาณ3กิโลนะครับผมไปชั่งมาแล้ว หนักประมาณ3กิโล อุปกรณ์นะครับข้างในก็จะมี เชือกนะฮะ เชือกผูกลังนะครับ แล้วก็สมอนะครับเป็น สมอบกนะครับ เช็คดูนะครับ สมอบกของเขาดูจะแข็งแรงนะครับกว่าปกติกว่าเต็นท์ปกตินะครับ แข็งแรงหนาครับเป็นเหล็กหนาครับ นับดูแล้วได้ประมาณ11 ชิ้นนะครับที่ผมนับดูนะครับ ลงเหลือไหมไม่มีแล้วนะฮะนับอีกที2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ ตามคู่มือก็ น่าจะเป็น11นะครับ ดูในคู่มือ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งนะครับ ต่อไปนะครับ นี่เป็นคู่มือการติดตั้งขั้นตอนนะครับบางคนกางไม่เป็นก็สามารถดูตรงนี้ได้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตัวเต็นท์นะครับ ในห่อนี้ก็จะมี ตัวเต็นท์ inner นะครับแล้วก็ flysheet นะครับเห็นสีขาวๆนี่ก็คือ flysheet นะครับ อันนี้เป็นขาเต็นท์นะครับ สีแดงๆก็คือ เป็นคานนะครับคาน รับช่องระบายนะครับ ชุดของขาเต็นท์ก็จะมี2ชุดนะครับ สีดำๆนี่ก็คือขาเต็นท์นะครับ2ชุด นะฮะประมาณ5ท่อนนะครับที่นับดู นะ อันนี้ก็จะเป็น flysheet นะครับ ผ้าเขาดีมากนะครับเป็นผ้าแบบกันฝนนะครับ ดูดีครับสมกับราคานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนการกางนะครับ กางไม่ยากครับกางคนเดียวก็ อันนี้เป็นกาง ครั้งแรกนะครับของผมเลย ไม่ยากครับเราก็ ต่อนะครับแล้วก็มาเสียบ ที่หูนะครับ จะเป็นล็อกของมันเลยเป็นผ้านะครับ เสียบเข้าไปให้ได้ทั้ง4มุมครับ แล้วก็เกี่ยวกับขา สบายแล้วครับกางคนเดียวนะครับ เสียบไปครบ4มุมเราก็จะตั้งขึ้นนะครับค่อยๆเกี่ยวไล่เกี่ยวไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับแป๊บเดียว มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนต้อง แหย่ให้รอด เป็นรูเล็กๆแหย่ซ้ายแหย่ขวานะโหยาก เดี๋ยวนี้เป็นแบบเกี่ยวนะครับง่ายๆ นะครับสีแดงๆก็จะเป็นคานนะครับ คานสำหรับ ช่องระบายอากาศข้างบนนะครับลองรูดซิปปิดนะครับ โอเค นะครับ ต่อไปก็จะ กางไฟชีตนะครับ ให้สังเกต สีฟ้าๆนะครับจะเป็นด้านหน้านะครับ จัดมุมให้ดีๆครับ จัดมุมให้ลงล็อกนะครับข้างบนข้างล่าง นะครับ นี่ฟ้าๆนะครับแถบฟ้า ฟ้าเขียวๆนะครับ จะเป็นประตูด้านหน้านะครับ ต่อไปเราก็ตอกสมอนะครับ ยึดให้ทั้ง4มุมเลยฮะยึด ตอกให้ครบนะครับ ผมว่ามันเป็นเต็นท์ที่ กางง่ายเลยแล้วแหละ สบายครับกางคนเดียว ตอกให้ครบครับ ด้านข้างก็ จะเป็นรูระบายอากาศครับแล้วก็ตอกให้ครบดึงให้ครบเลยฮะตอก ตรงนี้เน้นพยายามให้ตึงนะครับดึงออกข้างๆให้ตึงเลย นะครับมีลุงมาดูสงสัยเอ้ยทำอะไรนะครับ หัวกลางเต็นท์ใหม่ทดสอบฟ้าฝน เป็นไง นะครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศเป็นรูปนะครับเป็นบรรยากาศ หลังจาก
ตัวนี้ก็เป็น
กางเสร็จนะครับนี่เป็นช่องระบายอากาศนะครับที่ผมบอก
รูระบายอากาศนะ
จะมีเครื่องหมายพัดลมอยู่
เปิดได้
เราดึงเชือกให้ตึงปุ๊บแล้วก็ถกขึ้นนะครับก็จะลมผ่านช่องนี้นะฮะ
ช่องลมเข้าได้
มีทั้งสองฝั่งนะครับรูอันนี้ นะครับ ไม่ใช้ก็ดึงลงนะครับปิดนะครับเวลาฝนตกแล้วก็ดึงลงนะครับฝนจะได้ไม่กระเด็นเข้า นะฮะอันนี้ก็เป็นด้านบน ดูดีครับสวยงาม
สวยงามครับ
สีสวยด้วยครับเยี่ยม มาดูด้านข้างนะครับ โอเคเราก็จะ เข้าไปดูชมนะครับเป็นยังไง อันนี้ข้างๆก็จะเป็นซิปแบบกันน้ำนะครับแล้วก็มีตีนตุ๊กแกนะครับ ติด2ชั้นเลย นะครับ ประตูเขาเปิดกว้างมากนะครับ เปิดได้กว้างเลย ซิปก็โอเคครับ ไม่ฝืดนะ ลองรูดดูแล้ว นะครับ ด้านขวามือผมนะเห็นเป็นที่ ยื่นออกมานะครับสำหรับไว้รองเท้านะครับ ไว้ถอดรองเท้านะครับ อันนี้ผมก็ไปหาไฟมานะครับ ไปแขวนด้านใน ด้านในก็จะมีที่แขวน โคมไฟนะครับ โคมตะเกียง แล้วก็จะมี ราวตากพวกผ้าห่มไม่ใช่ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัวนะครับ เวลาเราอาบน้ำเสร็จ เราไปแคมป์อาบน้ำเสร็จ เราก็ตากข้างในนะครับ น้ำค้างจะได้ไม่เปียก เราก็จะมาพับ มันจะมีเชือกนะครับ แล้วก็ไปคล้องกับ ตัวข้างนอก นะครับ จะเป็นยางยืดๆ เก็บเต็นท์นะครับ เก็บประตูเต็นท์ โอเคเลยนะครับ ผมว่ามันก็กว้างอยู่ ขนาดที่ผมสั่งมาเป็นแบบนอนได้2คนนะครับ แต่ส่วนตัวก็ เหมาะสำหรับคนเดียวมากกว่านะครับ อันนี้ ผมลองนั่งดูนะฮะ ลองเปิดเช็คดูนะครับ
ครับเราไปดูข้างในกันครับ
ก็จะไปชมข้างในกันนะครับ นี่ผมเอาผ้า แผ่นนอนมาปู
เข้ามาข้างในนี่ก็
นอนนะ
ใหญ่นะฮะ ยังไม่ติด มีพื้นที่สำหรับหัวอีก ประมาณคืบนึงเนี่ยถ้าตรงกลางนี่เยอะเลยฮะ ถือว่าใหญ่ฮะ นอนได้ครับ2คน แต่ถ้านอนคนเดียวดีกว่าฮะ เก็บของฝั่งนี้นะฮะ เก็บของฝั่งนี้แล้วก็เราก็นอน แต่ถ้านอน2คนก็ได้ แล้วก็กางทับแล้วก็เอาของไว้ข้างนอกนะฮะ อันนี้เป็นช่อง ระบายอากาศนะครับ ถ้าร้อนเราก็ดึง ขึ้น ลมก็จะ พัดมาทางนี้ นะครับ ลมก็มี2ฝั่งนะฮะ ลมก็จะถ่ายเท แต่ตอนนี้ฝนจะตกเราก็เอาลง ครับ กางลง โอเคครับฝนกำลังจะตกละ มืดเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอน ฝนมานะฮะ ได้ยินเสียงฝนไหมครับ พอแปะพอแปะเริ่มแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็ ลองนอนนะครับ มีพัดลม1ตัว ขาก็ไม่ชนนะครับ หัวผมก็เหลือประมาณสัก10 เซน นะครับ มีพื้นที่วางของ
หลายหมื่นหลายแสนบาท
สองฝั่งนะครับนี้ กรณีที่นอนคนเดียวนะครับ ถ้านอน2คนก็นอนได้ครับคนละฝั่งอาจจะเบียดๆกันหน่อยนะครับ ของก็ไว้ข้างนอกนะครับ
ครับผมจากที่ลองก็คือนะครับเวลาทุ่มกว่าๆนะฝนตกลงมาแล้วนะฮะ ลองเทสดูนะครับคืนนี้ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง The NOD Channel ไว้ด้วยนะครับ สำหรับรายการที่เราจะไปเที่ยวก็คือรายการ ไปกางเต็นท์กันนะครับ หรือLet's go camping นะครับฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆไปแล้วครับบ๊ายบาย